ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกากับ ยี่สิบแปดนาที นะครับ เราอยู่บน เส้นทางเขาใหญ่ นะครับเสน่ห์ ของธรรมชาติ ซีซั่น แห่ง ที่ทุกท่านเคยเห็นบรรยากาศแล้ว วันนี้เรามาแบบแนวของ การปั่นจักรยานมาบ้างนะครับมาหลายรูปแบบหลายลุค ฮะ เปลี่ยนเลยใช่ไหม ตามมา ตาม มา ตามมาตามมา คิดว่าจะหนียูทูบเบอร์พ้นเลยครับ เนินขนาดนี้ ชอบป่าชอบเขา ชอบเราด้วยไหม เขาทำให้เราเหนื่อย ออมแรงไว้นะครับรู้สึกว่า มีคนออมแรงไว้ด้วยนะครับ ปั่นแบบเก็บอาการอยู่นะ ยังไม่โชว์นะครับ ยังไม่โชว์สเต็ป อันนี้ขึ้นเขานะครับไม่ใช่ทางเรียบนะครับปั่นเล่นๆไม่ได้นะครับ ดู จังหวะการหายใจก็รู้แล้วครับว่าเหนื่อยครับ รู้สึกคอแห้งครับ วันนี้จะไปเจอสหายสายเขียวไหมครับ ชันเลยครับ รถหลังมาครับ เขาทำให้เราเหนื่อยครับ โอ้โห สุดยอดเลย เฟืองหมดยัง เฟืองหมดแรงเหลือ <laughs> โอ้สุดยอด เยี่ยมครับ อ๋อ อืม ดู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 เลื้อยเหมือน กำนันเอ๋ มาแล้วเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย วันนี้มาเพื่อกำนันโดยเฉพาะเลยเนี่ย ทดสอบเฟือง เปลี่ยนมาเป็นเดือนแล้วครับ ว่าจะขึ้นเขาเขียว วันนี้ก็มาสมความตั้งใจแล้ว เป็นไงครับ ทำไมออมแรงเยอะล่ะ ขาไหวใจถึง ขาตึงให้ปรับอ่านโอ้โหเป็นไงครับอากาศเป็นไง ไม่พูดไม่จาไม่ใช่ยิงนะครับพูดไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ยิงตอนนี้ไม่ได้ยิงแต่ว่าเรายังพูดกันไม่รู้เรื่องอยู่